อันนี้ก็คือเป็นนะครับอังกฤษที่ จากที่คิดว่ามันไม่ค่อยถูกหรืออะไรเงี้ยเราก็ลองมาแก้นะครับ ให้มันถูกนะครับ อันนี้เนี่ยเขาใช้คำว่าโจนะครับส่งโจส่งโปสการ์ดมาให้ผมนานแล้วนะครับแต่เนี่ยเราต้องดำเนินความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เขาบอกว่าโจส่งโปสการ์ดมาให้ผมนานแล้วก็คือโจ sent his postcard to me for a long time ago เราก็จะแปลว่าโจส่ง send คือส่งนะฮะในกรณีส่งเนี่ยมันคือกริยาช่องที่เท่าไหร่มาดูก่อนนะครับมันคือกริยาช่องที่2กริยาช่องที่2นะครับ นี่ไง send มาดู send เนี่ยช่อง1ก็คือ S E N D นะครับ ช่อง2 S E N T ส่งออกเสียง T ให้ถูกต้องนะครับ sent ช่อง3 S E N T sent เราคงต้องอธิบายซ้ำๆนะว่าภาษาอังกฤษทุกตัวนะครับที่เป็นกริยาคือนั่งเดินนอนอะไรเงี้ย สามารถผันได้ครบ3ช่องทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น verb ไม่ว่าจะเป็น ทุกตัวนั่งนอนเดินกินอย่างเช่นเนี่ย send นะครับแต่อันนี้มันมีการผันรูปเฉพาะให้ความหมายว่ารูปเนี่ยอย่างเช่นที่เรายกตัวอย่างไปแล้ว W A L K walk ช่อง2ก็คือ W A L K E D นะครับช่อง3คือ W A L K E D เนื่องจากการที่เติม ed เนี่ยแปลว่าเมื่อไปพลิกในตารางกริยา3ช่องฉะนั้นการผันเนี่ยมันจะมีตารางของมันอยู่ซึ่งหาซื้อหรือดาวน์โหลดนะครับแสดงว่า send เนี่ย walk เนี่ยเติม ed ช่อง2และ3เติม ed แปลว่ามันไม่มีอยู่ในตารางกริยา3ช่องคำใดไม่มีให้เติม ed ให้หมดแต่คำใดมีต้องผันรูปเฉพาะนะครับ อย่างเช่น go ช่อง2ก็คือ went ช่อง3ก็คือ gone อย่างเงี้ย go went gone ก็แสดงว่าอันนี้มีการผันรูปที่เฉพาะอันเปิดจากตารางกริยา3ช่องแล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยอะไรเงี้ย want W A N T ช่อง2ก็ wanted W A N T E D 3ก็ wanted W A N T Ed นะครับไม่มีในตารางกริยาสามช่องก็ต้องเติม ed แต่นี้เนี่ย ในข้อนี้เขาบอกว่าโจ sent คือโจส่ง นะครับ postcard นะฮะ postcard P O S T P O S T C A R D to แปลว่าสู่ me คือฉัน for long time ago ไอ้คำเนี้ย for เป็นระยะเวลา long time ago ก็แปลว่านะฮะแปลว่านาน ระยะเวลานะครับที่ผ่านมา ago แปลว่าผ่านไปแล้วนะครับ ago long คือนานมาก ถ้าแก้ที่ถูกเนี่ยเขาจะต้องเขียนโดยใช้ประธานประธานคือผู้กระทำคือโจ แน่นอนต้องตามด้วยกริยาคือกริยาในอังกฤษเนี่ยนะครับ คือกริยาคือตัวเนี้ยจะต้องผันเป็นช่อง 1 2 หรือ 3 ก็แล้วแต่นะครับ จะต้องขึ้นอยู่กับหน่วยบ่งบอกเวลาซึ่งจะนิยมอยู่ด้านท้าย หรือด้านหน้าก็ได้นะครับตำแหน่งการวางเนี่ยมันอาจจะอยู่ท้ายอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่า for long time ago นะครับก็คือระยะเวลานะครับที่ผ่านมาแล้วที่ยาวนานมากมันผ่านมันจบไปแล้ว เพราะว่ากริยา 3 ช่องเนี่ย send sent sent ช่อง 1 2 3 walk walked walked ช่อง 1 แปลว่าส่งเป็นประจำ ช่อง 2 คือส่งไปแล้วนะครับ ช่อง 3 คือส่งมานานแล้ว ก็คือส่งเป็นครั้งครั้งช่วงๆอะไรเงี้ย งั้นต้องใช้ช่อง 2 นะครับ เพราะช่องเนี่ยมันจบไปแล้วใช่ไหมครับ แสดงว่า send ตัวเนี้ยได้รับผลกระทบจากกริยาที่ 2 คือนานมาแล้วมากๆแล้วต้อง 2 นั้นถูกนะครับ เพราะกริยาที่ 1 เห็นป่ะ send sent sent แสดงว่าโจ send แล้วก็ลอก send เหมือนเดิม แต่นี่ในอังกฤษเนี่ย เขาจะต้องมีอันหนึ่งเขาเรียกกรรมตรงกรรมรอง โจ sent ในอังกฤษเนี่ยจะต้องใส่นะครับที่ถูกเลยต้องใช้คำว่าโจ sent me นะครับ sent me เดี๋ยวครูเขียนก่อนนะ his postcard นี้ แล้วก็เวลาไปเลยนะครับ a long time ago เนี่ยแหละที่ถูก ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ นะครับที่ถูกทำไมเป็นเช่นนี้ ถ้าเราเปรียบเทียบจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าโจนะครับ อันนี้ก็ได้ประธานแล้ว sent เหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ยคือคน me คือตัวฉันเอง me คำนี้มันผันนะครับ โดยตรงมาจากคำว่า I เป็นประธาน เจ้าของคือ my ของฉัน และกรรมคือ me แบบนี้ แสดงว่าตัวเนี้ย เขาจะต้องเอากรรม เนี่ยคือกรรมนะครับ อันนี้ประธานผู้กระทำเจ้าของ my ใน my นะครับ และ me me เป็นกรรมของ I แสดงว่าตัวนี้เขาใช้คำว่า Joe sent me ต้องกลังกริยาต้องเป็นกรรมรอง กรรมรองจะนิยมเป็นคน คนเนี่ยมันจะเป็นกรรมรองขึ้นก่อน และพอกรรมรองเสร็จเนี่ยมันจะเข้าไปสู่กรรมตรง ก็คือสิ่งของ เพราะฉะนั้นคือเวลาเราจะเอากรรมสองตัวเนี่ย กรรมคือถูกกระทำเนี่ยต้อง Joe sent me โจส่งฉันรูปภาพโจส่งฉันโปสการ์ดอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าตัวนี้ต้องใช้คนขึ้นก่อน เอาคนมาก่อนนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ จึงเป็น Joe sent me แล้วก็สิ่งของ his postcard แล้วก็หน่วยบ่งบอกเวลา long time ago อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นอะไรเดียให้ dictionary กับฉันเนี่ยอาจจะเหมือนกันก็คือโจนะครับ ถ้าอีกตัวอย่างหนึ่ง gave ช่องสองของ give นะครับ gave เนี่ยgave her เนี่ย a dictionary นะครับ อย่างเงี้ย เห็นป่ะ Joe gave gave เป็นช่องสองเนาะช่องหนึ่งคือ give สองคือ gave สามคือ given อย่างเงี้ยเห็นนะเข้าใจไหม give gave given ให้นะครับคำนี้แปลว่าให้ เห็นป่ะเราก็บอกว่า Joe gave ต้องต่อด้วยคนก่อนแล้วค่อยไปสิ่งของ เนี่ยเขาเรียกคนเนี่ยเป็นกรรมรอง และสิ่งของเป็นกรรมตรง กรรมตรงก็แปลว่าให้พจนานุกรมกับเธอ คำว่าให้ต้องให้อะไรนี่สำคัญกว่า แล้วคนนั้นมาเป็นรอง แล้วเขาต้องเอาคนขึ้นก่อน แล้วก็มาเป็นสิ่งของคนขึ้นก่อนและเป็นสิ่งของเขาเรียกกรรมรองและกรรมตรงนะครับฉะนั้นจึงเป็นคำว่า Joe gave her a dictionary นะครับอย่างเงี้ยคือเป็นในปริมาตรขนาดนี้นะครับ แต่เวลาแปลก็จะแปลว่าโจให้ โจส่งโปสการ์ดกับฉันว่าโจส่งโปสการ์ด มาให้ฉันนั่นก็จะแปลอย่างเงี้ยนะครับ โจส่งโปสการ์ดมาให้ฉันนานมาแล้วนะครับ นานมากแล้ว ข้อนี้นะครับ มันจะมีประโยคคำถาม Can I join you the talk ฉันสามารถร่วมพูดคุยด้วยได้ไหม Can I join you the talk Can I เนี่ยถูกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยคเชิงคำถาม ถามเชิงความสามารถก็จะถามว่า can I go can I แล้วก็ต่อด้วยกริยาธรรมดาไปได้ไหม can I go อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ Can I sit อย่างนี้นั่งได้ไหม มันไม่ได้มีความหมายว่าฉันสามารถอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แปลว่านั่งได้ปะอะไรเงี้ยแต่ถามเชิงความสามารถเนี่ยนะครับ ก็ให้ใช้ตัวอย่างนี้เข้ามานะครับ อันนี้เราก็เขียนลงไปหรือพูดอะไรเงี้ยบอกว่า can I join คือเข้าร่วม join can I join ปกติเนี่ย can I join you the talk เขาก็จะไม่ใช้ you ตัวเนี้ยนะครับ เขาบอกว่า can I join in อย่างนี้คำว่า join in คือเข้าร่วมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเขียนกรรมหรอก ไม่ต้องเขียนเลย can I join in กริยาคำว่า join กับ in ถือเป็นกริยาที่มาร่วมกัน คือ join กับ in เนี่ยมันมาร่วมกันอยู่แล้วนะครับไอตัวเนี้ยกริยานี้ก็ต้องการกรรม can I join in the talk T A L K คำว่า talk เสียง K เนี่ยแปลว่าบทสนทนาหรือการพูดคุย the ก็เป็นการชี้เฉพาะว่าการพูดคุยในครั้งนี้ครั้งหนึ่งหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยต่ออย่างนี้ไปเลยเป็นคำว่า can I join in the talk นะครับ ต้องเป็นนี้คือ join ต้อง in แล้วกรรมไปเลย จึงเป็น can I join in the talk คือฉันสามารถร่วมพูดคุยด้วยได้ไหมนะครับ ยังไงก็อันนี้เป็นสั้นๆนะครับไงก็เดี๋ยวจะอันอื่นออกมาเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีพวกแบบฝึกหัดเข้ามหาวิทยาลัยอีกนะครับ ขอบพระคุณอย่างมาก สวัสดีครับ